ส่วนชาวบ้านในพื้นที่ตำบลยุโปครับให้ความสนใจนำบุตรหลานไปเที่ยวพักผ่อนที่สวนสาธารณะบึงบาโดสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนแหล่งใหม่ใกล้เมืองยะลาครับ ในช่วงเย็นๆของทุกวันจะเห็นภาพบรรยากาศของครอบครัวชาวไทยมุสลิมที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะนำลูกหลานไปขับรถเด็กเล่นที่ทางพ่อค้านำมาวางหลากหลายแบบเพื่อให้เด็กๆได้ขี่เล่นสร้างความเพลิดเพลินความสนุกสนานในขณะที่เด็กๆจะมีความสุขไปกับการได้ขับรถเล่นไปตามลานกว้างภายในสวนสาธารณะบึงบาโด นอกจากพื้นที่ลานกว้างแล้วยังมีร้านขายขนมน้ำดื่มไอศครีมอาหารทานเล่นซึ่งเป็นคนในพื้นที่ตำบลยุโปมาเปิดขายหลายร้านในราคาไม่แพงให้กับผู้ปกครองและเด็กๆได้เลือกซื้อทานกันอีกด้วยครับโดยเฉพาะร้านขายไอศครีมอร่อยๆของกะ เยาะชาวบ้านสาคอมีพ่อแม่พาลูกๆมาซื้อไอศครีมทานคลายร้อนกันอย่างต่อเนื่อง แม่ค้าบอกว่ามาขายที่สวนสาธารณะบึงบาโดหลายวันแล้วคนเริ่มทยอยมาเที่ยวเรื่อยๆบางวันคนจะเยอะซึ่งปกติขายของที่ตลาดนัดอาทิตย์ละครั้งครับพอมีสวนสาธารณะในพื้นที่ชุมชนก็ได้มีสถานที่นำของมาขายทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแต่ละวันขายตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงประมาณ 18:30 น.มีรายได้ประมาณ300 บาทซึ่งบางวันก็ขายหมดบางวันก็ขายไม่หมดแล้วแต่คนที่มาเที่ยวจะมากหรือน้อยครับ
สำหรับบึงบาโดนะคะเป็นบึงขนาดใหญ่มีเนื้อที่ 30 ไร่อยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาหลังจากเทศบาลตำบลยุโปได้จัดทำโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเฉลิมพระเกียรติจนแล้วเสร็จขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาบริเวณโดยรอบเพื่อให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบลยุโปที่จะดึงดูดผู้คนให้มาเที่ยวมากขึ้นถึงแม้ว่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะแต่คนในชุมชนรวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงได้เริ่มให้ความสนใจเดินทางมาเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะเพราะว่าบรรยากาศดีมีบริเวณที่นั่งอยู่บริเวณรอบบึงและมีจุดเช็คอินถ่ายรูปมากมายค่ะรวมถึงมีร้านค้าชุมชนมาจำหน่ายอาหารขนมนะคะให้ได้รับประทานกันค่ะนอกจากนี้นะคะบึงบาโดก็ยังอยู่ห่างจากตัวเมืองยะลาไม่มากการเดินทางก็สะดวกสามารถขับรถไปทางตลาดเมืองใหม่และก็ข้ามสะพานทางไปยุโปก็จะเห็นสวนสาธารณะแห่งนี้อยู่ทางขวามือก่อนที่จะถึงโรงเรียนคณะราษฎรบำรุง2ค่ะ